เฮ้ย
สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่าน พอดีผมเข้ามาหาเพื่อนอยู่บ้านครับ ผมสิพาไปล่าท้าผีอยู่โรงสีฮ้างฉางโจครับ บ่แม่นล่าท้าผีหรอก เดี๋ยวผมไปพาไปเบิ่งหม่องโรงสีฮ้างนี่ครับ มันบรรยากาศน่าตื่นเต้นดี เป็นตาได้แล่นครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปครับ ไปชมเบิ่งทางหน้าครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องไปเบิ่ง นี่ครับผมกำลังเดินทางครับ ไปโรงสีฮ้างฉางโจครับ เข้ามาหาเพื่อนนะครับ พอดี ผมนอนคิดมาหลายมื้อแล้วว่ามื้อนี้มันเป็นโรงสีฮ้างน่ะ ต้องไปถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวมันจังไง เป็นตาน่ากลัวดี ไปครับพี่ๆ ไปพ้อกันอยู่พุ้นเลยครับ สวัสดีครับพี่ๆ พอดีว่าผมฮอดไอ้โรงสีฮ้างฉางโจแล้วครับ มากับเพื่อนครับ พอดีพี่นะ เพื่อนผมครับ พอดีมานำกันครับ นี่ครับโรงสี ไปครับ ไปชมครับ ปาด บรรยากาศ กล้าเข้าไปบ่อยู่ ขออนุญาตทำรายการนะครับ มีคนอยู่บ่เนาะข้างใน โอ้ ไฟผมอยู่หมดดอก แยงไฟไปดู นี่ โอ้ ไฟแม่ เอาไฟอันนี้มึงเอา เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
เอา มึงเอาไฟอันใด เออ นะ พอจาก EP 1 ก็คือ
นี่ครับ เป็นโรงสีฮ้างครับ โรงสีเก่า นี่ครับ จังบ่เคยเป็น บ่เป็นได้เข้าไปดอก เป็นโรงสีหม่องเก่าๆ
ท่านมาตัวนี้เลย
แบตหมด ไปทางบนเบิ่ง ไปครับ ไปครับ
อ๋อ นี่เบิ่งก็ดีลงแก้ม
โอ้ นี่เด้ทางเข้า เป็นโรงสีเก่าครับ เพิ่นบ่พากันใช้งานได้หลายปีเลยครับนี่ โรงสีนี่ ผมพามาสำรวจครับตรงนี้มันเป็นที่ยัน นะครับ ใกล้ๆทางนี่นะครับ
เตรียมเลยวะ เตรียมพวกนี้กัน
สร้างได้ประมาณเกือบจักปีแล้ว
อู้หลายปีแต่ห้อยหน่อย
แม่นบ่เกือบ10 ปีแล้วมั้งครับ บ่มีการใช้งานนี่อย่างเลยครับเป็นโรงสีบักอย่างไงเลยเด้ จะมาตั้งอยู่ไกลครับ ไฟแง่งบ่ค่อยเห็นปานใดครับต้องไฟใส่ไฟผม บรรยากาศเป็นตาย้านคืออย่างนี้ ท่านี่เป็นรถครับนี่ ติดกันกับไอ้ถนนครับทางไปปากทางงานบุญ พอดีครับผมก็เลย กลับมาเป็นจังได กลับบ้านตัวกันมีสนิทว่าบ่ได้
นี่นี่
คันว่าเหยียบสังกะสีเพ่งนี่เป็นได้คืออยู่ นี่บ่เป็นได้ตื่นเต้น กลับบ้านครับพี่ๆครับ อันนี้คนนำผมสองคน ผู้ละขวด
พี่สาวกินเบียร์ป่ะนะ
โอ้ยบ่เกี่ยวหรอกผู้สาวบ่เอาบ่มี ลูกหลานขออนุญาตมาทำรายการนะครับลูกหลานไทยลูกหลานกสิกลับครับผม อันถ้าว่าจาใดว่าไปบ่สุภาพกับ ลูกหลานขอโทษขออภัยด้วยครับให้มันจบลงณที่นี้ครับ คลิปนี้ก็ขอ อนุญาตกลับบ้านครับผมบ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม กลับบ้านครับ โคตรเท่